รอบตามแล้วเป็นความจริงพี่ เช่นว่าเด็กคืนในล่วงเตียงยกขึ้นชั้นข้าวกลางดึกจริงอ่ะ เด็กได้บอกอ่ะ เด็กวัดได้บอก จะได้ตายได้จากแม่มแรงข้าวมันนะ จ๋าเขาให้ด่าพอ โดแม่ล่วงเตียงก็ กูแค่หัวหกหลกรูดแล้วเนี่ยมัน จากบ้านจริงล่วงเตียงแค่หัวกูอ่ะ เอ้ยแม่ ทีนี้เรียกว่า ข้ากลับนี่ล่วงเตียงนี่ วันนั้นนั่นจ้านั่นก็มาบนไปบวชไม่ใช่ไปบวชไปตรวจรับคน แต่เนี่ยจ้านไม่บายให้ล่วงหนุ่ยล่วงเตียงไปเต้น เรียกว่าตอนหลัง พอตรวจเสร็จข้ากลับเรียกว่าล่วงเตียงสัตว์ลังคาเดือนก็จริงอ่ะ จริง แล้วสัตว์ไรอ่ะ เมื่ออีตายโอ้ ไหวองค์50 บาทเจ็ดแม่ไม่ลุดขาบุกมือไป จำไม่เหมือนผมนี่ ดูสิบนเรือ ได้กำไรจากอม ได้มาเรือลงเลยผมหลักเกือกมาเชียร์ขู่กันลงอ่ะไงกัน เห็นได้กลางใจปีนของลงนี้ ทีนี้เอาแต่วันนี้ฮัดสวดกัน องค์ไหนขึ้นก่อนก็ได้ ตั้งนะโมก็ได้ ฮะ ตั้งนะโมก็ องค์ไหนก่อนก็ได้ มึงขึ้นก่อนจะล่วงจริง พลาไว้เรื่องมึงเหยียดแม่ม ถ้าไปปวดกันยับมันจะล่วงจริงออกไปกันยัยเดี๋ยวบดี เอาตาขึ้น เอาตังอะไร แล้วตั้งหน่อโมนี่เอาตังเหมือนกันเนี่ยดวงจริง ไม่เอาตังอะไรมันขึ้นเพื่อได้หรอก ต้องตั้งขาครูไปจำใจได้เลยทุกวันต้องตั้งขาครู เงาจักกันนั้น เอาต้นมันหน่อย ไอ้ไงวะอย่าเอากูกลืนเสียแล้ว กูรำคาญกับป่าพอล่วงนี่ แม่เอ้ย นะโม อิงสักเก อายัมภะทัน ตา รับเจอลงเลย อย่าจ้า ว้าโอ้โหเสียงเล่มันหยดกี้ รับเสียงเล่มันอีมากเช้าแต่ลูก เหยียดแม่สิกาชุกมายึกแมว แมวเล่นขึ้นบนเปลต้นชมโอ สมดล้นใส่หัวพอมันหัวลอกหัวโลน สีโตราโพใบล้นปากน้ำสีชนและมีนุ่นเอฟคลองอาศัยข้าวฟองละอองข้าวเพิ่นพวกชนแถวเดินปะวันโจเต ไม่ไรเดี๋ยวมาว่ากันหรอก สัปดาห์หนึ่งมี7 วัน 1 วันอาทิตย์ 2 วันจันทร์ 3 วันอังคาร 4 วันพุธ 5 วันพฤหัส 6 วันศุกร์ 7 วันเสาร์ 8 อาทิตย์ ปีหนึ่งมี12 เดือน 1 เดือนอาย 2 เดือนยี 3 เดือนสี่แล้วก็เก็บข้าวจาง เดือนห้าก็เล่นว่างแล้วก็สัตว์กับน้ำหัวขวัก ใจที่หัวขวักละเราเอา ของน้ำใจจุงพระติกแล้วเอาลงอินใจหน่อย ทีนี้เดือนหก เขาแต่งงานแต่เขา เหยียดกัน อย่าใช้อย่างกูใจมัน แม่เก๊กว่าอย่างนี้เนี่ยตายอยู่เจ๊กูว่าควักลุกลุก แล้วเดือน 7แล้วเดือน 8ก็ ปลาออกพรรษาแล้วเราฉันต้มกินต้มพอเดือน 9ก็แต่งงานแล้วเขาอาเย็ด กูเล่นเจ๊ กูจะทำไรกูจะ เดือน 10ก็จริงเปรตเดือน 11ก็หลากปลาอิจาลาปาเฮโลเฮโลสวรรค์เศร้าเลยและเศร้าเลยเสือเขียวหัวนมเรียวเรียวแต่ไม่ก็มาหลากปลาอิจาลาปาเฮโลเฮโล หลากปลาขึ้นวัดหลากปลาขึ้นกวนและเคยนวลแวดแวดอิจาลาปาเฮโลเฮโลพอเดือน 12แล้วก็ลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วก็เชิญน้องแก้วออกมารำวงรำวงแล้วมาลอยกระทงเอารำวงแล้วมาลอยกระทงแล้วมาบุญแล้วจะส่งแล้วให้เราสุขใจและบุญ จ้าตรงละให้เราถูกใจ วันเพ็ญละเดือนสองน้ำมันนองเต็มตลิ่งพวกเราทั้งหลายใจยิ่งสนุกกันจริงแล้ววันลอยกระทงลอยลอยกระทงโอ้แล้วว่าลอยลอยกระทงลอยกระทงกันเล็บก็เชิญน้องแก้วออกมารำวงรำวงแล้ววันลอยกระทง รำวงแล้ววันลอยกระทงโอนจะทงแล้วให้เราสุขใจเชิญเชิญกับผู้รอบนี้ดอกโมกไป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  อัดเร็ว ไปไปไป วิ่งนู่นเลย วิ่งนู่นเลย ไปจากไหนไปจากไหนจริง มาทางนี้มาทางนี้มา เร็วเร็ว เอาวิ่งดูเลยดูที่อีกแล้วที่อีกมาทางนี้เลยมาทางนี้อ้าวอย่ามาโอ้ย จัดเร็ว มาจนปลารำวงดำปลาม ไปจ้ะ แม่จ้ะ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  อีตายกับมันแล้วแม่เอ้ยแม่เอ้ยแม่เอ้ยอย่าอยู่เห็นเลย อยู่นี่อยู่ไม่ได้แล้ว แม่มันชึกดีว่าเรื่องจริง มันก็ชึกไก่ชึกอยู่กับป่าซัดเน่ามันก็ยอดกู เนี่ยชึกแล้ว แม่มันเรื่องหนึ่งชึกแล้วก็ชึกขันอยู่แต่ต้นอยู่เปรตเลยโอ้ยง่ายใจหา ไปแล้วหน่อยก็ เรียบร้อยเลยหนงกางเกง สีเขียวเลยกูโรยขาดเจียน เสื้อก็ไม่ได้ใจนี่ก็ แม่ ไอ้ยะ บ้า แต่ก็อีกไงมั้งไงจริงกูทุกคนเองกูนะมาตั้นก็จริง ชื่อกูเอง ทีนี้ชื่อแกทำไรมันนุกนุกมั้งอะ ทำไรมันนุกนุกมันจัดรายการเลย รายการเลยรายการวิทยุ รายการทีวีนั่น เหลือได้ถ้าคนเชื่อหน่อยโอ้ดูอาจารย์วันดีพอดูให้ วัฒนธรรมอำเภอ กระทรวงวัฒนธรรมก็คุณครูสิ้นปาวัฒนธรรมให้เผยแพร่เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียง ให้พี่น้องประชาชนอยู่เย็นเป็นสุข ทีนี้เราทึกจากปลาแล้วทำงานสบายใจ โต๊ะเลยกันเราทำงานกันเราก็มังมีที่ทุกข์ <coughs> เป็นนี้ถ้าเป็นนั้น ตอนเดียว คุยเล่นนั่ง แกว่าบอกกูเล่นนั่งมึงต้องโง่อัน ไม่กูจองไม่อยู่ตรงนี้มึงล็อก นั่นเลยบอกกูล็อกเลยมึงต้องโง่ เข้าใจไหม ขนาดนั้นมึง กับมึงเล่นนั่งไง เดี๋ยวกูเล่นนั่ง <coughs> นี่ วันนี้ จะน้องนางวันนี้พี่จะเข้าดงเข้าป่านะ ไปไหนก็เข้าดงเข้าป่าไปหาหมูเถื่อนไก่เถื่อน เอามาแกงสำกิน มาแข่งสมกัน นี่สมเด็จพระราชาอยาก ไปหมู่เฉือนนี่พระราชินีจึงเอ่ยขึ้นว่านี่น้องจะตามพี่ไปด้วยนะ พระราชาวัดนะ พระราชาว่าไปไม่ได้ไปไม่ได้ผู้หญิงไปกับผู้ชายมันรารา น้องไม่ยอมน้องจะไปด้วยไม่ได้ไม่ได้พระราชาทรงพระพิรุธกระโดดเตะน้องนกหงส์ ตายเจ๊จริงแก้แต่ว่าโอ้นะ ว่าแล้วสมเด็จองค์พระราชาทอดพระเดชเห็นหมูเถื่อนขวงหนึ่งมีอยู่หนึ่งตัว ว่า คู่หนึ่งมีเถื่อนแต่แน่จริง พระราชาอยากได้หมูเถื่อนตัวนั้น จึงเอาปืนประทับเข้าบ่า แล้วยิงไป ปอง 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 นัดเดียวซ้อนซ้อน ไปเลย ปองปอง ปองแต่นัดเดียวซ้อนซ้อน เร็วกันหน่อยนั่งเร็วเร็วเร็วกูเร็ว เร็ว คน เจ้าอ่านภาษานี่ กูจัดหรือกัน เจ้าอ่านนี่เร็วกูเร็วเร็ว มาเนี่ยเหลือกันเหลือกันเลยนะ โอ้โอ้ปักใต้บ้านเรา โอ้โอ้ละปักใต้บ้านเราแม่น้ำภูเขาทะเลกว้างใหญ่จะไปไหนกลับใต้บ้านเรา เพราะว่าคืนนี้ได้ยินเสียงกลองโนรา นั่งลุงแววมา บอกว่ายังไม่พอกิน กรีดยางพารา ป่าตัน ทำหานอยู่เป็นอาจิน แต่ยังไม่พอกิน นี่สินและอีเรื่องตรงนั้น โอ้โอ้ปากใต้บ้านเรา โอ้โอ้ปากใต้บ้านเราภูเขาแม่น้ำทะเลกว้างใหญ่จะไปไหนปากใต้บ้านเราได้กว้างเพลงดีให้พี่แคบลบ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 พี่เออ ปีนี้เรียนจบได้รอบบ้านเรา โอ้โอ้ละปากใต้บ้านเรา โอ้โอ้ละปากใต้บ้านเราภูเขาและน้ำทะเลกว้างใหญ่จะไปได้ปากใต้บ้านเรา ว่าเพลงมาเตือนอย่าเลือนอย่าลืมอย่าเลือนอย่าลืมรอยจูบและพี่ยืนจำได้ อาโนเนยได้ก็ อารักน้องคนเดียว ด้วยใจแต่พี่ไม่ปองรับปริญญาบอกว่าไม่ลืม ออกจากลา ไม่มาสักที แล้วมา2-3 ปี มันนานนักหนา รู้ไหมน้องคอยนับวันเวลา2 ปีลบมา จูบน้องจ้องแก้ม มากันจริง เดี๋ยวมาหน่อยร้องเพลงแล้วกูร้องมั่ง กูร้องมั่ง ปักใต้หน้าแดงเดือนนะ ในนาก็แกงนังละตะดู ปักใต้หน้าแดงเดือนนะ ในนาก็แกงนังตะดู ป้าวาดไข่ตัดกองย้อย ป้าใบกวัดมีควันกุงใครโจเจ็บเมียขามี ใครโจจีบแม่ขามีคนแย่งฮีกันนะ เฮ้ย ไปไหนเร็ว มึงว่าคนแย่งไงได้ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว โอ้ กาดเร็วไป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  ไม่มีได้เหลืองได้ความได้พ้นเลยฮะ โอ้ โนใครลับลับรอรออยู่ ไหนมาราที่ปากก้อนขึ้นมาขึ้นมาลับล้อลับล้ออยู่ใจขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาและขณะนี้ ติปาสาว ติปากรสาวเข้ามาไกลยกมือไหว้วันตา ตาฤาษี ตั้งเอ็นดูสิตาโปรดปราณีเพราะลูกนี้มีความผิดมาติดตัว นมัสการค่ะหลวงพ่อ แล้วลุกขึ้นมาใจลูก ลุกขึ้นมาสารภาพความผิดค่ะ มาสารภาพความผิดเอ็นมานั่งรองอยู่ ผิดเลยกันละ <coughs> ไหนมาราไปกันไหมพี่เหมาราเป็นผู้ก่อเรื่อง อ๋อ <coughs> ไหนมาราเป็นผู้ก่อเรื่อง มานี่ที่ไหนมารา นมัสการครับหลวงพ่อ วัดดีวงเอมาราเจ้าเป็นราชฐานแห่งนครปัจจสิน เรียนวิชาใกล้จะจบ จะกลับไปครองบ้านครองเมืองในอนาคต จะได้เป็นผู้นำของประเทศ ในเราไปไหนไปกันแล้วไปทำไรผิดไรที่ไม่กล้าแรงกล้าบอกคือว่าผมกระทำในสิ่งที่ ไม่พึงอันจะควร กับท่านอาจารย์ ในเรื่องไรที่ไม่อันควร นายทองรู้ไหม พี่ยอดทองเป็นผู้รู้ดีครับ มานี่นายทอง <laughs> หัวไปจ่ายทองหัวไปจ้ะ หัวแกะๆดู วันดีดูสิวันดีนายทอง ที่นายทองนี่เป็นคนใหญ่ของเด็กไปในวัด อะครับ เด็กพิษไรรามาที่จะตักเตือนว่ากล่าวเตือนอาตมาได้เมื่ออาตมาไม่อยู่อะครับ ปีนี้อายุเท่าได้แล้วนายทอง <laughs> คือวันนัดกับ จานตามาอายุเท่าได้นี่เกิดวันนัด <laughs> ไอ้ทอง <laughs> ลูกที่ตั้มมาเกิดวัน อายุเท่าได้ เกิดวันนัดเหลี่ยมพรหมบะจะทองกูแหลมใช่ นี่บอกมาตามความจริงที่ว่า ช่องคนนี้นี่มาดานะติปากรก็พิษเลยกัน คือว่าเป็นนี้นะครับท่านอาจารย์ครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง น้องเอมาดากับน้องทิปากร ไม่ความว่ากะ <coughs> โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับ คือว่าน้องเอมาดานี่แกเป็น กำลังเป็นนุ่มครับ ทีนี้น้องที่ปากรแกยังเป็นสาว ทีนี้ไม่ความมาโดย <laughs> เฉพาะอย่างยิ่งไอ้ไรนายทองที่มาในว่าเฉพาะอย่างยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่ง คือไม่ความว่าตรงคนนี้เขาใกล้ชิดสนิทสนมความสนิทเป็นเสน่ห์ระหว่างกวยควา นี่เขาเรียกโปรตัน <laughs> เรียกว่าโปรตันอะไรหรอก็อย่างอิเล็กตรอน โอ้กวยควาบวกสิวายรู้หรือเปล่า <laughs> ทีนี้ยิ่งกับใจเขาเขยมชดกันเป็นเรื่องธรรมดาทีนี้ไม่ความว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย อัน ไม่ความมานั้นแหละครับสิ่งนี้สิ่งเหล่านี้ความเป็นนุ่มเป็นเศร้าคือโดยชาติอย่างนี้เฮ้ไปไหนวะ กล้ามาโดยเฉพาะอย่างยิ่งจะไปอย่างยิ่งเนี่ยจอง ไปไหนต้องไปไอ้พลโอ้ อย่าคู่เลย รู้ไหมผมเสียใจรู้ไหมผมเสียใจ วัดนี้ไม่ใช่ของคุณโนโซซ่าไม่ใช่ติดคุณ เห็นเลย เห็นเลย โอ้สักวันนึงเวลาคนมาเจิมรถเจิมไรระวังนะระวังนะผมหยิบแป้งพิษแล้วได้เสียชื่อเลย ไอ้ตรงพ่อยครั้งเลย ก็มาเจิมรถก็จะไม่รู้ซีมเสียชื่อ วันนั้นจริงแล้วก็มาเจิมหัวรถยนต์ไอ้ตรงหยิบแป้งพิษ โตก็แปลงว่าชน ปอกนอนวัดรถยนต์ชนกับรถเหลืองกุ้งกุ้งไม่ได้ แค่เฉยคนไม่กล้าวัดปน ทีนี้ ผมไม่เล่นที่ไหนเล่นมึงไปเล่นได้ ทีนี้นายสีแก้วรู้ไหม พี่สีแก้วรู้ดีครับ มานี่นายแก้ว
ฮะ เออไม่นาน
วัดหลายอยู่สิ
ก็ไม่นานเลย
วัดดี นายมันพิษไรกันหล่ะนายแก้วระว่างเอมารากันติปะกอนนั่นที่มันไม่กล้าบอก มันไม่กล้าบอกก็กลัวลูกซี่ลงโทษมันแย่
อย่างที่ร่องเลย
ว่าลงโทษไหม วัวต่อลูกมาตู้ปล่อยเข้าไหนสิแก้ว
11 7
วัวต่อลูกมาตู้ปล่อยเข้าโตกันแย่ ในมันเป็นพลื้อในบอกมาแล้วตามความจริง คือว่าเป็นนี่นี่อยู่ที่ <laughs> จ่ายมา จริงไหมจริงไอ้อยู่ที่ไม่รวยได้แล้วนั่น ก็ว่าระว่างโน้ยมายากับน้องที่ปากโคนั้นก็รักกันรักกัน แรงกันมาจัด
น่าพูด
เป็นอะไรแก้วใจพูดจัด ลูกปากเอา พูดเลยว่าไงไทยเลยแก้ว
เลยนั่นอยู่นะพูด
คือระว่างน้องเอ็มมายานก็รักกันอยู่ที่ ก็เขารักกันในเด็กวัดเดียวกัน ลำเปลือก็รักกัน <laughs> มาจากก็รักมันเป็นงานสาวอยู่ที่ <laughs> อยู่ที่ไม่กล้าเยอะ ก็รักกันอยู่ที่ ก็รักกันแบบก็ <laughs> นอนเองเดียวอันนี้ การนอนเองเดียวกุดยังล่างเดียวในวัดกู <laughs> หาว่าไงอ่ะ ไม่ใช่มันนอนเปล่าเวลาเย็นว่ารวงโดมันอยู่ไว้กัน ไอ้นี่ก็มันอยู่ไว้กันในแพทย์ ว่าพี่ก็ <laughs> ว่าวันเย็นกันเด็กโผล่ <laughs> เอ้ย โอ้มันรักกันเลยลูกมัน <laughs> ย้อยกันในเพชร ไอ้ร้อย ไม่รู้ ยูสถบ ที่จะ เยส ไอ้ร้อยอะไรต่อ ไม่รู้ จ้องกับกวนตายโอ่งเลย พอแสดงวันนี้มึงไม่ทองอันเลย หลวงที่เจอนั้นไม่ทองเลยรู้สิเป็นไงอะอายเขาไม่หา โอ้ โอ้บันนันเอง เพราะฉะนั้นไหนก็ไหนก็ไหนไหนก็ไปแล้วอาตมาจะ ยกความผิดให้พวกเจ้า ฮะ แต่ว่าเอ๊ะมารานี่รับผิดชอบไหม เวลาจะโยมอยู่เป็นสามีปัญญา รับผิดชอบทุกอย่างครับหลวงตาหลวงพ่อ ถ้าเป็นนั้นก็เรื่องที่แล้วเอาไปให้หมด ให้แกไว้ตรงนี้ต่อเช้านี่ไปออกปากชาวบ้าน กลางวัด มาเป็นพวกเป็นเมียกันแล้วนี่มาอยู่ในวัดก็ไม่ได้มากินข้าวในวัดได้ มาเรียนหนังสือในวัด เวลานอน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 นอกวัด <laughs> เวลายัดนอกเวทเลยไอ้ตองหันเลยก็ ยัดนอกเวท แต่ในผู้ยิ่งเราบทนั้นมันมีทุกอยู่ไล่ประการโลกนึ่งเวลามีประจำเดือน มันปวดอย่างบอกไม่โตกโซ่เวลาแต่งงานไปอยู่บ้านแม่พัวพ่อพัว เวลาอีกอย่างหนึ่งซ้ำก็คือเวลาที่ว่า คลอดบุตร อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาที่ว่ามันตั้งตองตั้งกันนะ เวลาเลี้ยงลูกลำบากเดี๋ยวมันขี้มันเหี่ยวเปลี่ยนพระออมเดี๋ยวมันผุ่งขึ้นตรงตาห้ากินนมหมากำสำลักเด็กๆเนี่ยผู้ยิ่งเรามันลำบากคุณก้องเมมีมากนะ เพราะนั้นจัดการบ้านหานดีก็คือเป็นหน้าที่ของเมียจงครอยัดผู้ดีก็เป็นหน้าที่ของเมียประพฤติไม่นอกใจก็เป็นหน้าที่ของเมียรักษาทรัพย์ที่ผู้ห้ามาได้การยันไม่ตะมานและมีศรัทธาต่อกันมีการข่มใจคือตาหมาขันตีอดทนจากาเสียละ เอาเล็ก อาตมาจะให้อยู่ในที่นี้ ในเรียนหนังสือได้ง่ายเรียนจบมาได้กลับสู่พระนครปัจเจสิ้นนะลูก เอาเลยนายแก้ว คำว่างไปแกเจ้า แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจในมนุษย์ มันแสนสุขลึกลำลูกนาเลือกำนด อันเต้าวันปันเกี่ยวที่เลี้ยวลดอย่างไม่คดเหมือนหนึ่งน้ำใจคน อันความรักมีอยู่สองสถานบิดรมารดารักมักเป็นผล อีกอย่างหนึ่งพึงได้แต่ไก่ตนให้ทุกคนควรจำเสียไงดี หนุ่มกับสาวชวนกันก้าวมาทำมัก นอนปักอยู่สำนัก ของพระฤาษี ในโอกาส พี่ทองนาโรจานีกับประธานีจะตั้งสักทีนุ่มสาวใจจะเล่านิทาน ใจจะเล่านิทาน
เมื่อสุริยนต์ ยามสนธยา หมู่นกกาก็บินมา สู่รัง ให้มาคิดถึงท้องทุ่งนา จะจังป่านชะนี้คงคอยหวัง เมื่อไรจะกลับบ้านนา มาอยู่เมืองกรุงใจก็มุ่งแต่อยากจะดัง ด้วยความหวัง